ทางร้านนะฮะจัดโปรโมชั่นในเรื่องของตัวดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดสัญญารถที่ร้านของเราทุกคนนะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ หรือเพื่อนๆบางคนบอกว่าอยากผ่อนยาวๆผ่อนสบายๆในแต่ละงวดได้ไหมได้เช่นเดียวกันฮะเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นพวกของแจกของแถมณวันออกรถต่างๆครับพวกนี้ครับมันนั่งคุยกันได้เลยชอบคันไหนฮะลองมาเลือกมาชมมาให้ถูกอกถูกใจก่อนครับทางร้านครับเรายินดีดีไซน์ออกแบบให้กับเพื่อนๆได้ทั้งหมดเลย มีเพื่อนๆครับสอบถามเข้ามาเยอะมากครับว่าช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้ครับทางร้าน โฟร์ King Luxury Car เนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรนะฮะให้กับเพื่อนๆบ้างบอกเลยว่าโปรโมชั่น โฟร์ King ฮะมีเยอะมากนะฮะให้ทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับรวมไปถึงฮะถ้าวันนี้ฮะถูกอกถูกใจแล้วนะฮะรถของร้าน โฟร์ King Luxury Car เราเลือกโปรโมชั่นที่ชอบที่สุดได้แล้วครับทางร้านเนี่ยมีบริการหลังการขายครับรวมถึงการ service อย่างไรบ้างวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันอย่างละเอียดเลยทั้งโปรโมชั่นครับแล้วก็การดูแลหลังการขายระหว่างนี้ฮะขออนุญาตครับพาเดินดูรถสวยๆนะฮะไมล์น้อยไมล์แท้สภาพเดิมๆไปด้วยเลยกันละกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอันดับแรกครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำในเรื่องของตัวโปรโมชั่นก่อนกันละกันอย่างที่เพื่อนๆทราบครับนะตอนนี้เนี่ย โฟร์ King Luxury Car ของเราครับเพิ่งฉลองครบรอบหนึ่งปีไปหมาดๆนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะแล้วก็เพื่อเป็นการคืนกำไรนะฮะตัวนี้ให้กับเพื่อนๆเลยอย่างเต็มที่ฮะตอนนี้ครับทางร้านนะฮะจัดโปรโมชั่นในเรื่องของตัวดอกเบี้ยครับเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษฮะเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดสัญญาย้ำฮะเพื่อนๆฮะดอกเบี้ยนะฮะเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฮะยาวต่อเนื่องตลอดสัญญากันเลยทีเดียวรวมไปถึงครับเพื่อนๆบางคนบอกว่าถ้าเกิดวันนี้ฮะมีเงินดาวจำกัดครับเช่นอยากจะเตรียมเงินครับเพื่อไปขยายธุรกิจเพราะว่าปีหน้าฮะ plan ธุรกิจเยอะมากอยากใช้เงินในการออกรถน้อยที่สุดได้ไหมอาจจะเป็นดาวศูนย์บาทได้ฮะเพื่อนๆฮะมานั่งคุยกันได้เลยครับนะฮะรถที่ร้านของเราทุกคนนะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะมานั่งคุยกันว่าอยากดาวเท่าไหร่จะดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ มานั่งคุยกันได้เลยหรือเพื่อนๆบางคนบอกว่าอยากผ่อนยาวๆผ่อนสบายๆในแต่ละงวดได้ไหมนะฮะแล้วมีเงินเมื่อไหร่ค่อยไปปิดจบผ่อนยาวๆแปดสิบสี่งวดได้เช่นเดียวกันฮะเพื่อนๆครับได้ทุกเงื่อนไขเลยหรือเพื่อนๆนะบอกว่าเนี่ยทำงานนะฮะเก็บเงินมานะฮะมีกำไรจากการทำธุรกิจอยู่ก้อนหนึ่งอยากได้รถแล้วไม่อยากมีภาระฮะขอซื้อเป็นเงินสดเลยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมแน่นอนเพื่อนๆนะเพื่อนๆสามารถขอเปลี่ยนนะฮะจากดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับเป็นส่วนลดเงินสดณวันรับรถก็ได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงครับไม่ว่าจะเป็นพวกของแจกของแถมณวันออกรถต่างๆครับเป็นพวกค่าโอนค่าประกันภัยค่าจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะฮะรวมถึงการเคลือบแก้วน้ำมันเต็มถังสไลด์ส่งถึงบ้านครับเพื่อนๆฮะพวกนี้ครับมันนั่งคุยกันได้เลยอันดับแรกฮะสำคัญที่สุดครับขอให้เพื่อนๆเนี่ยชอบก่อนรถที่ร้านตอนนี้สต็อกไปอยู่ประมาณ ยี่สิบ คันบวกๆชอบคันไหนฮะลองมาเลือกมาชมฮะให้ถูกอกถูกใจก่อนครับแล้วเพื่อนๆอยากได้โปรตัวไหนฮะทางร้านครับเรายินดีดีไซน์รวมถึงออกแบบฮะให้กับเพื่อนๆได้ทั้งหมดเลยเรียกว่าเพื่อนๆครับสามารถออกแบบฮะในเรื่องของเรทผ่อนออกแบบการผ่อนด้วยตัวเองได้เลยครับมานั่งคุยกันในแต่ละเงื่อนไขได้เลยเพราะเนื่องจากว่าในแต่ละอาชีพครับเพื่อนๆครับในแต่ละประเภทธุรกิจฮะมันจะมีเงื่อนไขของไฟแนนซ์เนี่ยที่อาจจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูความเหมาะสมนะฮะของอาชีพเพื่อนๆรายได้เพื่อนๆนะฮะกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันโอเคอันนี้คือในส่วนของตัวดอกเบี้ยเพื่อนๆนะรวมไปถึงแค่วันนี้ครับเพื่อนๆนะตัดสินใจครับเลือกแล้วสมมตินะเลือก เอฟ เจ คันนี้ไปแล้วถามว่าแล้วเรามีในเรื่องของบริการหลังการขายอย่างไรกันบ้างฮะแน่นอนเพื่อนๆนะรถที่ร้านส่วนใหญ่นะถ้าไม่นับ เอฟ เจ รถที่ร้านส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมี warranty ครับจากศูนย์บริการเหลืออยู่นะอย่างเช่น Mercedes-Benz นะครับ บี เอ็ม หรือ Porsche ครับมันจะมี warranty จากศูนย์ฮะเหลืออยู่นะฮะเพื่อนๆสามารถเข้า service ศูนย์ฮะทั่วประเทศไทยได้เลยไม่ว่าจะเป็นศูนย์ไหนก็ตามแต่ถ้าสมมติครับรถหมด warranty แล้วอย่างเช่น เอฟ เจ คันนี้ครับหมด warranty ศูนย์แล้วครับทางร้านเนี่ยเรามีในเรื่องของตัว warranty เพิ่มเติมให้อีกสองปีเต็มๆเลยเท่ากับว่ารถทุกคันครับเพื่อนๆสบายใจได้เลยไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามเพื่อนๆเลือกเลยฮะทุกคันครับมี warranty ทั้งหมดเลยนะฮะเลือกที่ชอบได้เลยนะฮะในส่วนตัวนี้ครับรวมไปถึงเพื่อนๆบางคนบอกว่าแล้วถ้าเกิดว่าแถวบ้านไม่มีอู่ไม่มีศูนย์บริการนะฮะหรือต้องการปรึกษานะฮะการใช้งานรถติดต่อเราได้ไหมได้เช่นเดียวกันเพื่อนๆนะทางเราฮะยินดีครับให้คำแนะนำก่อนแล้วก็หลังการขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฮะเพื่อนๆมีปัญหาอะไรฮะยกหูกิ้งก้างหาฝ่ายขายแล้วด้วยฮะฝ่ายขายเราฮะทีมงานของเรายินดีครับให้คำแนะนำนะฮะให้การช่วยเหลือฮะทุกเรื่องเลยที่เกี่ยวกับตัวรถคันนั้นเรียกได้ว่าเพื่อนๆซื้อกับเราไปแล้วฮะดูรอตลอดนะฮะตลอดการใช้งานรถคันนั้นเลยทีเดียวก็ว่าได้ให้เพื่อนๆนะมีความมั่นใจครับในการใช้งานรถในแต่ละคันดังนั้นฮะวันนี้ครับเพื่อนๆฮะลองดูครับว่าชอบคันไหนครับไม่ว่าจะเป็นซีดานเป็น เอส ยู วี นะครับเป็นตัว Roadster นะฮะลองมานั่งคุยกันดูครับเรามีรถหลายแบบหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกหรือบางทีตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับรถประเภทไหนฮะมานั่งคุยกันได้เช่นเดียวกันเราอยู่ที่คำปรึกษาครับว่าไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆนะฮะเหมาะกับรถประเภทไหนมากที่สุดจากนั้นครับเรามาวางแผนในเรื่องของการผ่อนชำระกันนะฮะว่าเลือกตารางผ่อนชำระแบบไหนที่เหมาะสมกับเพื่อนๆที่สุดและสุดท้ายนี้ฮะเรายินดีดูแลเพื่อนๆครับตลอดอายุการใช้งานของตัวรถเลยนะฮะติดต่อนะครับเพิ่มเติมฮะเข้ามาพูดคุยกับฝ่ายขายของเราได้นะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สองครับ สอง ห้า หก แปด แปด ห้า หกฮะฝ่ายขายเรา standby ตลอดเวลารวมถึงฮะจะนัดหมายนะฮะ walk in เข้ามาที่ร้านของเราก็ได้ร้านอยู่ในตลาดมอเตอร์สแควร์นะฮะล็อก บี สี่ บี ห้า ร้านใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนเห็นป้าย โฟร์ King Luxury Car ฮะเจอร้านของเราแล้วตลาดมอเตอร์สแควร์ครับอยู่ติดกับโรงพยาบาลนวเวศอยู่เส้นเกษตรนวมินทร์มาง่าย มากๆ ฝากไว้นะฮะสนใจรถยุโรปมือสองไมล์น้อยไมล์แท้ การันตีฮะว่าไมล์แท้ทุกคันนะคะที่สำคัญครับรถทุกคันสามารถตรวจสอบได้ เพื่อนๆสามารถพาช่างนะฮะพาคนรู้จักนะฮะหรือจะขับรถครับไปที่ศูนย์บริการไปตรวจสอบเลขไมล์ไปตรวจสอบประวัติรถกันได้เลย ว่ารถแต่ละคันเนี่ยมีประวัติในการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไม่ทางร้านครับจะระบุในสัญญาให้เพื่อนๆเลยนะว่าการันตีครับว่ารถนะครับไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีชนหนักรวมถึงการันตีว่าเลขไมล์แท้ ถ้าซื้อไปแล้วนะตรวจสอบเจอฮะยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน รวมถึงมอบค่าเสียเวลาให้เพื่อน หนึ่งแสน บาททันทีครับ แล้วพบกันที่ร้าน โฟร์ King Luxury Car ครับ